ชอบผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ชื่อว่าเซเลอร์มูนในนามของลงทันจะดวงจันทร์แกเอง ไม่ใช่ เขาต้องพูดว่าอะไรนะ อือหืออย่างเหม็นเลยอะแต่วันนี้มีภารกิจในแพทช์ใหม่ของเกม Golden Spatula ที่มีชื่อว่า เค โอ Coliseum ครั้งนี้เขามาในธีมแอนิเมะญี่ปุ่น สุดจึ้ง เฮ้ย เพราะฉะนั้นในเกมของเราวันนี้ เราจะเลือกเล่นเฉพาะสาวๆนะคะ ให้เข้าร่วมทีม เรื่องความเก่ง เรื่องของคอมโบที่เข้ากัน เรื่องของความสวยเข้ามาอยู่ทีมเจมินได้เลยค่ะ เริ่มเกมนี้นะคือเล่นง่ายมาก เราจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมแล้วแข่งกับทีมอื่นอีกเจ็ดทีม เราจะต้องสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็มาสู้กัน ซึ่งในกองทัพทีมของเราในแพทช์นี้จะเป็นทีมแอนิเมะก็จะกลายเป็นเหล่าแอนิเมะที่มาสู้กันนะจ๊ะ มาดูกันว่าทีมสาวสวยของเราเนี่ยจะได้ที่หนึ่งไหม ว้าว เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ขอโทษด้วยทีมเราไม่รับคุณ เลือกแล้วว่าเราเนี่ยจะเลือกแต่สาวๆสวยๆ มาเข้าทีมเราเนี่ย เราก็จะต้องบ๊ายบายนะคะ ซินจาวขอโทษด้วย มาตอนนี้มีไคซ่า นางเป็นแทงนี่นะไปอยู่ข้างหน้านะ เลิศเลิศนะคะ มาดูกันว่าฝีมือของสาวๆของพวกเราเนี่ยจะเลิศแค่ไหน จัดไป เฮ้ย มีผลไม้ด้วย คือแพทนี้นะ เขาจะมีขนมเพิ่มพลัง คล้ายๆวันพีซเลยเนาะ แบบกินผลไม้แล้วเพิ่มพลังนะคะ เราก็จะลากมาให้เคทลิ นไปเลยนี่
Got them in my sights.
เราก็จะใส่เป็น execute แล้วก็ได้ตังค์ด้วย เพราะว่าเราอยากได้เงินนะคะ เฮ้ย Star Guardian อันนี้คือเนโก้เป็นแท้งนะคะ จึ้งมากอะทุกคนใส่ชุดแบบจึ้งเหมือนกับผู้พิทักษ์จากดวงดาวนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆของเรา Star Guardian เนี่ยจะต้องชนะอย่างแน่นอน ระหว่างนี้เราก็อัพเวลรอไปพลางได้นะ เพราะถ้าเรายิ่งเลเวลสูง เราก็จะยิ่งหมุนหาตัวละครที่เก่งขึ้นที่ราคาแพงขึ้นได้ นี่ฝั่งตรงข้ามดูซิเขามีใครบ้าง ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเขาเขามี Star Guardian หนึ่งคน แล้วเขาก็มีแบบ โอ้โห คุณพี่ดาบโตหนึ่งคนเอ้ย จัดการเลย ชิลๆเนาะ ตอนนี้เราชนะติดกันมาสี่ตาแล้วนะคะ กับสาวสวยเซเลอร์มูน แล้วถ้าเราไม่อยากให้ผลไม้เราอยู่กับเซย่าเราเนี่ย เราก็กดถอดออกมาได้นะ เออ แล้วก็เอาผลไม้มาให้จิงส์แทนอย่างนี้ สู้เขา เย้ หุยเซราฟีน คนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับเซรามูนมากๆนะทุกคน เพราะว่าเขาผมยาวและสีทอง และเราต้องการเขา เราต้องการเขาในทีม เออ เนี่ยเขาทีมแล้ว สวยมาก ประทับใจในตัวสาวๆทุกคนมากนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะนี่เอาของอันใหม่น้ำเอาไปใส่ให้เซราฟีนเขา เพราะว่าเขาเป็น mage ดูซิทีมนั้นมีอะไรบ้าง ทีมเราชนะเลิศอยู่ละ ชิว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 ๆนะจ๊ะ สุดเลิศสุดอันตรายสุดโหด ว้าว ที่หนึ่งวู้เดี๋ยวหาว่าเจมินตัดต่อนะคะ นี่ชนะเล่นจริงๆเนาะถึงแม้ปกติก็จะไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ ถ้าใครที่อยากเล่นทีมสาวสวย Star Guardian แบบเจมินนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นในเกม Golden Spatula ได้เลยนะ แล้วก็เล่นคอม Star Guardian นะคะ บอกเลยว่าเลิศสวยปัง เก่ง โหดอันตรายแน่นอน โอ้พี่เขาเป็นแทงเย่ในที่สุดเราก็ได้แทง นี่ไมที่เมคครบทีมแล้วจ้ะว้าว เฮ้ยโอเคขอโทษ พี่เขาเป็นกันดั้มจริง ๆ ด้วยเจ๊ขอโทษเออจริงด้วยอ่ะ พี่เขาเป็นกันดั้มนะคะ ไม่ใช่มดเอ็กพอเราได้ไมที่เมคครบสามคนนะคะ เราจะได้พี่กันดั้มสุดโหดสุดตึงมาช่วยเราสู้หนึ่งคน โอ้โห นี่พี่เขามีเกราะด้วยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาเรียบร้อยพี่เขาตุยไปแล้วนะคะ มาดูว่าที่เหลือจะสามารถกวาดได้หรือเปล่า เคทลิน เคทลินต้องจัดแล้วแหละลูก ยิง เออ จัดไป สุดสวย นี่ได้น้องไมที่เมคคนแรกนะคะ ที่เป็นผู้หญิงมาเลยสาว โอเค เซนนา ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเนาะทุกคนเนาะรอดไหมเนี่ย ว้าว พี่กันดั้มของเราตอนนี้สองดาวแล้วนะสองดาวแล้ว เพราะว่าเรามีไมที่เทคห้าคนแล้ว กันดั้มของเราก็เลยสองดาว เออเลิศอ่ะแต่ยังอย่างที่หนึ่งอยู่นะ ถึงแม้เราจะเล่นแบบงงๆมากก็ตาม แต่เรายังพอประคับประคองชีวิตตัวเองได้ พี่ริสนี่เขาหน้าคุ้นๆไหมทุกคน เขาหน้าคุ้นๆไหม เจว่านะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูพลังเขานะ เจว่าเขาคุ้นๆนะ นี่พลังคลื่นเต่า พลังคลื่นเต่าฮาเมฮาเมฮาเอ้ย ฮู เราได้ พลังคลื่นเต่ามาเข้าร่วมทีมนะเนี่ย ชนะไปเลยชิวๆ และในเกมนี้นะคะเขาก็ยังมีพวก Little Legends หรือว่าอวตารสุดน่ารัก เออ มีแบบให้เลือกมากมายนะคะ นี่มีแบบจีบิด้วยนะ เป็นจีบิรีซินอย่างนี้ อู้น่ารัก เออ มีจีบิ โอ้โห ใครเนี่ย แจนนา เออ แจนนานะคะ ก็สวยมาก สวยจึ้ง อุ้ย โอ้ยสวยมากอะอยากได้ เฮ้ยคืออยากได้คนนี้เลยอะนี่มีการเรนด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเออชอบเล่นเกมนี้เนอะเฮ้ยมีจีบีน่ารักด้วยนะเผื่อใครสามารถไปดูกันได้นะแล้วก็ยังมี arena นะหรือบอร์ดที่เราสามารถนำมาเล่นในเกมกับเราได้เหมือนกันนี่บอร์ดเราก็จะได้ดูแบบสดใสยิ่งขึ้นนะโอ้ยชอบอันนี้มากเป็นสีชมพูนะคะมีกระต่ายด้วยอันนี้ก็จะเป็น Purring House Purr แบบเมียว Purring House น่ารักมากอุ้ยเป็นแบบบ้านน้องแมวนะมีปลาทูอยู่ในชามข้าวมีกุ้งด้วย น่ารักจริงๆหรือว่าน่ากินกันแน่โอ้กราฟิกสวยงามต่างๆสามารถมาเล่นกันได้
และสำหรับใครที่อยากทำภารกิจรับไอเทมพิเศษไปเลยเพียบๆ สามารถเข้ามาดูได้ใน Pass จะมี reward หรือของรางวัล จากการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ที่เราเล่นเกม ทำภารกิจจะช่วยให้เรา progress pass ได้เร็วขึ้น และภารกิจก็จะ refresh ทุกอาทิตย์เลยด้วย นี่เจมินเก็บ อี เอ็กซ์ พี มาเลยแลกของรางวัลได้มากมาย หรือปลดล็อกของรางวัลสุด rare ด้วย Pass Premium สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฮ้ย แล้วตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจกฟรีเป็น Little Legend Whisker สุดน่ารักถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แค่ทำ quest เสร็จก็แลกได้เลย
พวกกันสำหรับใครที่อยากมาลองเล่นนะคะก็แนะนำเกมนี้มากๆเลยไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิดนะอยากให้ลองมาโหลดกันดูนะคะเพราะว่าเจมินจะได้มีเพื่อนด้วยนะ <laughs> ที่ได้มีเพื่อนเล่นนะคะแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยถ้าเข้าภายในเจ็ดวันนี้ก็ยังได้รับไอเทมพิเศษฟรีอีกมากมายนะคะแถมเขาก็ยังมีอีเวนต์กิจกรรมต่างๆในเกมที่เราสามารถมาเคลมของรางวัลได้ด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นไปโหลดกันได้นะคะกับเกม Golden Spatula เจมินแนะนำเกมนี้มากๆเลยสำหรับคลิปนี้เจมินก็คงต้องขอลาไปก่อน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะขอ bye bye ก่อนนะ See you next video bye bye ทำไมฉันถึงใส่ชุดเหมือนเดิมอีกแล้วนะเนี่ยสงสัยถ้าไม่ได้ไปช่วยโลกฉันต้องใส่ชุดแบบอยู่บ้าน แต่ที่เหมือนเดิมคือ ตะหลิวยังมีกลิ่นเหม็นอยู่เลยนะงั้นเดี๋ยวคงต้องขอตัวไปล้างตะหลิวก่อน